พี่น้องกราบสวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ทัดดาวเด้อจ้าพี่น้องทัดดาวพาสิพามาชมบรรยากาศตอนแลงๆนะจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศดอกจานบานนะจ้าพี่น้องก็เป็นช่วงที่แบบว่าฤดูของเขาแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าเป็นช่วงประมาณช่วงกุมภามีนาเมษานี่แหละจ้าสิเป็นช่วงดอกจานบานหรือว่าภาษาไทยเขาเอิ้นก็เอิ้นว่าต้นทองกวาวดอกทองกวาวนั่นเองเด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวจังใดติดตามมารับชมกันเลยจ้าพี่น้องจ้ามาตามมาเร็ว พี่น้องจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องนี่แหละจ้าสิ่งที่ว่าทัดดาวสิพามาเบิ่งเนาะจ้าพี่น้องก็เป็นต้นดอกจานนั่นเองจ้าหรือว่าต้นทองกวาวนั่นเองเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็สิเป็นช่วงเดือนนั่นที่ว่ากันมีเพลงร้องไว้เนาะจ้าพี่น้องจ้าก็สิว่าดอกจานบานแล้วทงนาสิ้นเดือนกุมภามีนาเมษายนคืออันจังเพลงเพิ่นฮ้องไว้เนาะจ้าพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันก็สิเป็นอันแบบว่าดอกเขาเริ่มร่วงโรยเบิดแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้ามันก็เล่นบ่ค่อยแดงปานใดเนาะจ้าพี่น้องแล้วมันก็อยู่ใกล้คนพร้อมเด็กน้อยเขาก็สิพากันมาเฮ็ดอันเด็ดเล่นเด็ดหยังแหน่จั่งซี้เนาะจ้าพี่น้องมันก็เลยเป็นแบบว่าอันหล่นลงหลายเนาะจ้าพี่น้องจ้ามันก็เลยต้องอันมันก็สิจางจักหน่อยเนาะพี่น้องมันก็สิบ่ค่อยดกแต่กี้เนี่ยมันดกอยู่เนาะพี่น้องประมาณช่วงกลางเดือนของกลางเดือนนั่นมกราสิใกล้ๆสิ้นสุดอันสิ้นเดือนมกรานี่แหละจ้ะพี่น้องเพราะว่าที่มันบานเต็มที่เลยนั่นก็คือเดือนกุมภาเนาะจ้ะพี่น้องจ้านี่แหละจ้าทัดดาวก็พามาเบิ่งพามาสร้างสีสันกับต้นดอกจานเนาะจ้ะพี่น้องจ้าต้นทองกวาวจ้ะพี่น้องจ้างามบ่จ้างามสวยมากสวยจ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดที่เห็นว่าว่างเด้อจ้าพี่น้องก็ถือโอกาสมาเที่ยวได้เด้อจ้าพี่น้องอยู่บึงระหารนานั่นเองจ้าพี่น้องจ้าตั้งอยู่ตำบลระหารนาอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นของเฮาจ้าพี่น้องจ้าผู้ใดที่ว่างจากกันเวียกจากการจากงานหรือว่ามาจากกันกรุงเทพหรือว่ามาจากทางอื่นทางไกลคิดฮอดบ้านอยากกันเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆก็มาได้เด้อจ้าพี่น้องก็สิมีต้นดอกจานเนาะจ้าพี่น้องบานสะพรั่งแล้วก็มากราบไหว้ปู่อุปหาสราชวงศ์ของเฮาเนาะจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็มาเช็คอินแล้วก็สิมีอันข้างหลังของทัดดาวนี่ก็สิมีอันนั่นเด้อจ้าพี่น้องมีนกเป็ดน้ำเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าโซนนั่นทั้งอันท่าละหารนี่เขาสิเป็นอนุรักษ์เนาะจ้าพี่น้องบ่ให้มีการยิงเนาะจ้าเพราะฉะนั้นนกเป็ดก็สิหลายเป็นพิเศษเนาะจ้าพี่น้องจ้าบ่คืออันฟังอันโซนอื่นเนาะแต่ว่าโซนอื่นนี่นกเป็ดมันก็เคยอยู่หลายแต่ว่ามันมีคนยิงคนกวนมันก็เล่น บ่อยู่แล้วล่ะจ้าพี่น้อง ก็สิมาอยู่ถอนกันอยู่แต่หม่องท่าละหานหม่องนี้เนาะจ้าพี่น้อง ทัดดาวก็เลยอยากสิเชิญชวนเนาะจ้าพี่น้อง นี่จ้า สวยไหมจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ เกิดมาหลายปีชีวิตข้อยนี่ผ่านมาหลายหลาก สุขทุกข์ทนเหนื่อยหนัก ผ่านอุปสรรคบ่เคยท้อถอย คือจั่งเพลงเพิ่นฮ้องไว้ล่ะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของความทนทาน ความทนแล้ง ความอดทนเนาะจ้าพี่น้องจ้า นี่ล่ะจ้า สัญลักษณ์ อันคือจั่งเพลงอันร้องไว้ อันเพิ่นเพลงหยังเนาะ ดอกจานประหารใจติเนาะ คืออันใดก่อนเนาะ
บ่เคยฟัง
<laughs> ถามไผก็คือสิบ่ได้คำตอบดอกพี่น้อง อันมือกลองก็เป็นฮิปฮอปเนาะจ้า ก็คือสิบ่รู้เพลงลูกทุ่งดอกเนาะจ้าพี่น้องจ้า
<laughs>
นี่ล่ะ ดอกจานบานแล้วทุ่งนา สิ้นเดือนกุมภา มีนาเมษายน คิดฮอดผู้บ่าวคนจน มานั่งคบคนอยู่ใต้ฮ่มทองกวาว พี่น้องก็ร้องตามภาษาของทัดดาวไปเรื่อยเปื่อยแหละเนาะจ้าพี่น้องจ้า พอสาม
4 นาทีแล้ว
พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาแล้วเด้อจ้า ทัดดาวก็ขอฝากในเด้อจ้าพี่น้อง ก็จะลืมเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาในเด้อจ้าพี่น้องจ้า เพื่อที่สิได้ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็ฝากไว้ส่ำนี้ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย แบบว่าอินพุต คือสวยสวยเลิศเลิศ หน้าว่ามึงหน้าที่ใส่ชุดอันนี้เลย